สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมน้องเตอร์ BASF นะครับ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมเราอยู่กันที่ตำบล บึงประทูอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูแปลงสาธิตการใช้บาซากราน® ในช่วงคุมค่าและในช่วงฉีดเก็บ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สำหรับปัญหาวัชพืชในนาข้าวนะครับ ที่เราเจอกันนะครับ ก็จะเจออยู่มากมายหลายชนิดนะครับ วันนี้ แปลงที่มีปัญหาทางด้านหลังของผมนะครับ อันนี้เป็นแปลงที่ไม่ได้ฉีดสารเคมีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่ามีวัชพืชอะไรบ้างนะครับเนาะ ก็ถ้าสังเกตนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น กกทรายนะครับ แล้วก็มีหนวดปลาดุกนะฮะทางด้านนี้ ถ้านาของเรานะครับ มีวัชพืชพวกนี้อยู่ในแปลงเยอะนะครับทำให้ผลผลิตนะครับ ลดลงได้ถึง 50% เลยนะฮะ ครับและเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ การใช้บาซากราน® ในช่วงฉีดคุมค่านะครับ ใช้แล้วเป็นยังไงจะมีวัชพืชรกไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับใครที่มีปัญหาวัชพืชกกหนวดปลาดุกผักพริกผักปอด แนะนำใช้บาซากราน® บวกสารคุมค่านะครับ อัตรา 150 ซีซีถึง 200 ซีซีต่อไร่นะครับ และสำหรับใครที่มีปัญหากกหนวดปลาดุกในช่วงข้าวโต เราขอแนะนำบาซากราน® ฉีดเก็บ เดี๋ยวมาดูกันครับ หลังจากใช้บาซากราน®ไปแล้วนะครับ กกตายยังไงนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น กกหนวดปลาดุกนะครับ หลังจากที่ใช้บาซากราน®ฉีดไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าตายสนิทนะครับ อันนี้ตายดีมากเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ต้นข้าวของเรานะครับ ไม่แดงนะครับ ไม่มีผลกระทบ กอไม่แบะนะครับ ใช้แล้วปลอดภัยต่อข้าว ดังนั้นใครที่มีปัญหากกทราย กกขนากหนวดปลาดุก แห้วหมู ในช่วงข้าวโต 20-30 วัน แนะนำใช้เลยบาซากราน® อัตรา 200 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร จี้ได้ซ้ำได้ปลอดภัยต่อข้าว ใช้เลยบาซากราน®
BASF. We create chemistry.